เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม hiyuu tatsuma เกมเมอร์นะครับ โอ้โห มึงแหลกได้ใจเลยมึงกูถามจริงเถอะแม่งแหลกได้ใจเลย กูอาจจะวิ่งมันได้ไหมเนี่ยฮะ กูจะวิ่งได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ โอ้โห ดูแต่เทลภาพเกาหลีอยู่นะครับ ตอนนี้ เทลภาพเกาหลีก็จะมีตัวละครมาใหม่2ตัวผู้หญิงกับอะไรนะซึ่งหงอคงนั่นแหละ ตัวที่ชื่อซึ่งหงอคงนี่ทำให้นึกถึงเกมไอ้นั่นเลยนะเกมอะไรนะลืมชื่อแล้วแล้วใครไม่มาทักรีน่าวะโอเคไม่ต้องไปสนใจหรอกโอเค ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยขัดสักครู่ก่อนแม่งค้าง โอเคกลับมากันต่อไอ้สัตว์ แหลกชิบหายไอ้เหี้ยเล่นได้ไหมเนี่ยฮะเล่นได้แต่ฝึกคนเดียวอีดอก โอ้โหแหลกมากเขาเรียกแหลกได้ใจแหลกได้ใจ แหลกได้ใจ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 ถุยไม่ใช่แล้วพอ พออย่ากลายเป็นคลิปเลทคลิปผมแม่งไม่เลทเท่าไหร่หรอกนะโอ้ยสปีดได้ไงครับพอง โอ้ย shit โอ้ shit โอ้ shit พองซับระเบิดเชสแอมโมแอมโมเอล ถุยไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูเล่นเกมแบตเตอรี่ออนไลน์ได้ไงฮะ เดี๋ยว what the you fuck แม่งเลย what the fuck ไม่ใช่แล้ว เอาละครับ แหลกมากผมจนรู้เทคนิคแล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมเล่นลาบนะครับพี่กินลาบปลาทู โอเคพี่ลาบปลาทู งั้นผมจะเรียกลาบปลาทูแล้วกันนะครับ พี่เบะเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังขายหนังโป๊อยู่ตอนนี้ถุยไม่ใช่แล้ว นั่นผมไม่ใช่พี่เบะ นั่นมันไม่ใช่พี่เบลิเฟอร์แล้วตอนนี้ นั่นมันรายการผมนะครับไม่ใช่ของคุณนะครับ ESK Gamer นี่ ไม่จบไง อยู่ดีๆท่านผู้ชมครับ ถ้าใครเจอการีน่าของเจ้า SK Gamer นะครับ อยู่ดีๆแม่งมาส่งเว็บโป้ให้ผมเลยครับผมเงียบเลย ส่งเว็บโป้มาให้ผม โอเค รอชัดได้ ไม่ ยังไม่เตรียมตัวตาย โอเค ตอนนี้ผมเจอกระเทยควายแล้วนะครับกระเทยควายของพวกทีม DMT นะครับ โอเค อยู่ที่ DMT ไว้ทีหลังตอนนี้ผมรู้สึกคึกคักขึ้นมาเริ่มขึ้นแล้วถุยไม่ใช่แล้ว ที่บ้านคอมกูแหลกหรือเปล่าวะ โอ้ เอามา คัดสักครู่ถุยไม่อยากคัดแล้วสบายเชสเออแบะ yes สบายเชส ถ้าได้ไปเดอะมอลล์นะป่าเนี่ยจะได้อาจจะได้ไปเล่นที่ร้านเกมก็ได้นะครับ เออ โอ้โอ้โอ้น้ำเงี้ยนถุย คืนชีพซอมบี้มันไม่ได้ยังไม่ได้คืนชีพอยู่ เดี๋ยวคัดต่อไปอย่ามาวิ่งเดี่ยวขอวิ่งเดี่ยวหน่อยดีกว่านะละหลายคนแม่งแหลกสาดเลยทีเดียว ตั้งชื่อเนื้อเรื่องของลาฟดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่ามั้ง โอเค แต่ว่าผมมีแฟนแล้วนะครับแต่ผมไม่บอกใครดีกว่าครับผม เป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายนะครับผมมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับโอเคผมจะไม่บอกชื่อดีกว่า จบ ตามอัธยาศัยของกู อินเดียพองตาย เขาเรียกว่าอินเดียพ่อตายครับเพราะว่าพ่อเขาตายแล้วนะครับผมไปดูหนังมา เรื่องอะไรไม่รู้ ดูนานแล้วล่ะ โอเคในเรื่องของเราไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอินเดียพ่อตายนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ